ฝ้ากระรอยดำจะมาเป็นแบบพ่วงกัน
แล้วก็ อา เป็นแพ็กเกจมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
ใช่
มันต่างยังไงฝ้ากับกระ
ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวค่ะ คือฝ้ากับกระให้เข้าใจง่ายๆ
อือฮึ
คำอธิบายมันจะคล้ายๆกัน ก็คือเม็ดสีผิวสร้างมากขึ้น โดยที่มีปัจจัยมากระตุ้น แล้วทำให้มีสีเข้มขึ้น แต่ลักษณะที่แสดงออกอะค่ะ คนที่เป็นฝ้าก็จะมีลักษณะขึ้นกับว่าเป็นฝ้าตื้นหรือว่าฝ้าลึก
อืม
ถ้าฝ้าตื้นก็อาจจะเป็นสีน้ำตาลขอบดูชัดหน่อย แต่ถ้าฝ้าลึกก็อาจจะเห็นออกสีอมเทาอมม่วงนิดๆ แล้วก็ขอบเห็นไม่ค่อยชัด แต่ว่าถ้ากระกระก็จะมีกระตื้นกระลึกกระแดด กระตื้นลองนึกถึง
อือฮึ
อ่า คนผิวขาวฝรั่งคนจีนที่เป็นจุดๆ
ฝรั่ง
อ่า
อืม
บางทีเขาจะเรียก freckle ก็จะเห็นเป็นจุดสีน้ำตาลอ่อนๆ เล็กๆ กระจายกระจายบริเวณ บริเวณที่โหนกแก้มเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จริงๆกระตื้นเนี่ยเป็นชนิดที่กรรมพันธุ์ค่อนข้างมีผล
อือฮึ
เพราะเราจะเห็นตั้งแต่เด็กๆ เวลาเด็กฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ อายุน้อยๆแบบไม่กี่ขวบเขาก็จะเริ่มมีกระตื้นละ แล้วเวลาโตขึ้นหรือเวลาโดนแดด
อืม
โดนแดดหรือเข้าหน้าแบบซัมเมอร์อะไรเงี้ย เขาก็จะเห็นกระเข้มขึ้นได้ แต่ถ้า กระลึกกระลึกบางคนจะเรียกว่าโฮริ โฮริเนี่ยจะเป็นชนิดที่เจอร่วมกับคนเป็นฝ้าได้ค่อนข้างเยอะ มันก็จะเห็นเป็นจุดๆที่ใต้ผิวบริเวณโหนกแก้มเหมือนกันสีออกสีเทาๆค่ะ แล้วก็ส่วนกระแดดก็นึกถึงในคนที่อายุเยอะที่เป็นจุดสีน้ำตาลตามบริเวณที่โดนแดดตามกรอบหน้าตามหน้าผากก็จะไม่เหมือนกัน เนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นฝ้ากับกระ แต่ว่าถ้าเป็นรอยดำส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงรอยดำตามหลังการอักเสบ post inflammatory hyperpigmentation ตามชื่อเลยค่ะว่าเป็นรอยดำตามหลังการอักเสบ
อือฮึ
แสดงว่าคุณก็ต้องมี ลักษณะของการอักเสบนำมาก่อน เช่นไม่ว่าจะเป็นเคยเป็นสิว เป็นสิวอักเสบ แล้วก็หายมีรอยดำ หรือว่าไปทำหัตถการ ไปทำเลเซอร์มา หรือมีผิวหนังอักเสบมาก่อน เคยแดง แล้วก็อักเสบคัน มีแสบร้อน แล้วก็กลายเป็นรอยดำ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะได้จากประวัติด้วยค่ะ